จะมารีวิว 7.65 ไทยนะครับ test แค่ 2 ลูกครับผม ครับแม็กครับ
โชว์ปืนนะครับ ลาม่าไทยครับ ครับ ลองนะครับ โอเคครับ ปลด safe นะครับ
ปลด safe ครับ
โอเค ครับสวยๆครับ หมดแม็กสไลด์ครับ
สไลด์ค้างครับผม ดูครับหมดแม็กสไลด์ค้างครับ ตีลงครับ นัดต่อไปใส่แม็กใส่อะไรเลยครับ
โอเคครับ
จบครับ
ดูแผลครับ ครับ จบครับ